ฟรอยด์ ณัฎฐพงษ์ นักแสดงหนุ่มมาดกวน โพสต์บทกลอนชุดใหญ่ อ่านแล้วชวนขนลุกซู่ สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับอยู่บ่อยๆ เมื่อฟรอยด์ ณัฎฐพงษ์ ชาติพงศ์ ชอบโพสต์บทกลอนลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ถึงเรื่องราวต่างๆอยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์บทกลอนบทเด็ดแก้เครียด ที่ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ โดยบทกลอนนั้นกล่าวว่า สวัสดียามเช้าตู่ ชีวิตต้องสู้ เพราะตู่อยู่ยาว ถ้ายังไม่ออก เดี๋ยวจะหลอกไปกินเบียร์ ถึงไม่ใช่จักรยาน ก็น่าถีบเสมอ รถเรือยังไม่จบ งบบานไปหมด กูละสลดแทนมึง เห็นดวงบอกได้เป็นเศรษฐี แต่ไม่รู้ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า เงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ซื้อรถถังและเรือดำน้ำได้ ผ่านมา7 ปี หนูขอถามที เอาภาษีหนูไปทำไร ภาษีตามไม่เคยพลาด วัคซีนขาด เอ้า งงนะ เพราะอดีตมันอีดิทไม่ได้ อีดอก วงเล็บ ขำๆนะคะ หยอกเย้าเคล้าน้ำตา เชิญระบายความฮาได้เลยค่ะ งานนี้ทำเอาถูกอกถูกใจแฟนคลับกันเลยทีเดียวจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ